เอาไปอีกครับ ไปฟันกลางอากาศเลยครับ เรียบร้อยไป ฟัน ฟัน ฟันอีก ฟันอีกเรียบร้อยครับกลับลีจ้ากลับสิครับ โอเคไปครับ นี่แหละนี่แหละระยะที่ต้องการครับ ฟันเลยครับ อยู่คู่อย่างเงี้ยดีชึบ แตกคู่ แตกคู่ไหม แตกไหมเฮ้ย ไม่แตกอ่ะได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับ เอาไปพอดีครับ last stand หมดพอดี จุ๋ม <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Sword Unit ใช้ Power Blast กันโอ้โห ปืนโยนครับผมปืนโยน แต่ว่าไม่ได้มาเล่นเจ้า Sword Unit เท่านั้นครับผมมีเจ้า Sword Unit เนี่ยมาแจกอีก 50 รางวัล ว้าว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 50 รางวัลครับผมเจ้า Sword Unit ตัวเขียวๆตรงนี้นะในคลิปนี้ผมจะเล่นกับเจ้าบาร์แล้วก็พาวครับผมซึ่งสีมันก็ค่อนข้างที่จะเข้ากัน แล้วก็ยังมี Sword Unit 191 ด้วย แต่ตัวนี้ไม่ได้แจกนะ แต่ลองเอามาเล่นดูคู่กันเลยครับผมนี่เลย ซึ่งเจ้า Sword Unit ตัวสีขาวครับผมมันก็จะมีเลือดมากกว่าตัวเขียวเมื่อกี้ 10% ครับผมแล้วก็ดาบจะฟันแรงกว่าไอ้ตัวเขียวเมื่อกี้อีก 10% แค่นั้นเลยครับผม แต่แค่นั้นมันก็ดูเยอะนะ <laughs> นั่นแหละครับเพื่อนและกติกาในการลุ้นรับเจ้า Sword Unit 190 เนี่ยก็ยังง่ายๆเหมือนเดิม ขั้นแรกนะครับผมกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย และ 2 ครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ 3 ครับผมสำคัญที่สุดในช่องคอมเมนต์ครับเพื่อนๆพิมพ์ DMBL เว้นวรรคตามด้วย ID แล้วก็แพลตฟอร์ม เพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Sword Unit 190 จำนวน 50 รางวัล <laughs> นะต้องมาลองเล่นกันดูครับผมกับอาวุธที่โคตรปั่นประสาทอันนี้เลยไปครับเพื่อนๆเจ้า Sword Unit ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเล่นปืนนี้เป็นยังไงบ้างในสนามจริงครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอ้โหด่านแบบนี้เอาฮาเลยนะเนี่ยเฮ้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 ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอาไปก่อนเฮ้ยนี่ไงเอาไปก่อนเลยครับ จุ๋มป่ะโอ้โห ตาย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  เจอแบบนี้ก็ตายเอาไปดิเอาไปดิ ว้าวว้าว test เหรอ test เหรอฟันครับ ฟัน ฟันอีกเฮ้ยหลบเห็นก่อนกลับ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  โอเค จัดไปครับ ก่อนนะแล้วก่อนนะแล้วก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้โห มาถึงนี่เลยครับแอบก่อนดิแอบก่อนดิจัดไป เฮ้ยคาจิครับเมื่อเฮ้ยมันหลบก่อนคาจิไปครับฟันคาจิครับ นี่แหละฟันอีกเฮ้ยแล้วมันกลับโอ้โห ทุ่นระเบิดมันทะลุโล่ไง ไอตัวร้ายเราแล้วยังเราอยู่กับเพื่อนดีกว่า <laughs> อยู่กับเพื่อนเพื่อนช่วย ยังค่อยสบายใจหน่อยครับตัวนี้ครับ จึบเรียบร้อยเลยนี่คาจิใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะยังไงดีวะเนี่ยโอเค จัดมา อย่าบอกนะว่าวาร์ปมาแถวนี้แล้ว ฟืบ อุ้ยไม่เข้าเลยหุย ตัวบักโจโอ้โหโจกระโดดอันนี้คาจิเว้ย จัดมาครับ ที่คาจิมันเร็วมากเลยนะ จริงมันเร็วเวอร์ไปอ่ะ ไปครับบินครับ ฟันครับทางนู้นนะ ชืบ เรียบร้อยไปหนึ่งครับกลับก่อนกลับก่อน นั่นแหละเฮ้ยเสียงปุ้งปังปุ้งปังอะไร โอเคโอเคเราค่อยๆไปครับ ติดกระสุนติดก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ test เหรอ test เหรอ เอาจัดมา พุ่งพุ่งนี่มาเข้าระยะ500ยัง500 500เมตร500เมตร500เมตรไปครับฟันเลย แหม โอเคเฮ้ยมาดีมาดีตัวนี้ครับ โจ๊กเหรอ ผมว่าหมดพอดีนั่นไง โดนโดนยังไงก็โดนครับจืบ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคไปครับนี่แหละนี่แหละระยะที่ต้องการครับ ฟันเลยครับอยู่คู่อย่างเงี้ยดีชึบ แตกคู่แตกคู่ไหมแตกไหมเฮ้ยไม่แตกอ่ะได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับเอาไปพอดีครับ last stand หมดพอดี จุ๋ม <laughs> ก็อตไหลกันไปเฮ้ยไอ้นี่ลาวนาเหรอ ว้าวดาบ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 หายตัวก่อนครับ โอเค มา สวบเรียบร้อยว้าไอ้อะไรกันอะไรกัน ลาวนาลาวนาไม่ทันว่ะ ว้าวว้าว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวสืบเสร็จเลยนี่ไงนี่ไง ตัวธรรมดาจังหวะมันไม่ได้แบบเมื่อกี้ไง เราไปเจอคาจิก็เลยเสร็จเลยอ่ะไม่งั้นก็ได้อยู่ เสร็จไปครับ ไปฟันครับ จุ๋ม จุ๋มโอ้โห Living Legend กันไป ไหนเอกไหนเอกอุ้ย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 ใกล้ใกล้ตัวนี้อยู่ใกล้ครับ คาจิว่ะคาจิว่ะ โอ้โหโอ้โหจิคาจิอยู่ไหนเนี่ย ชืบเสร็จ <laughs> เฮ้ยรอดไอ้โล่มันไอ้กระสุนมันทะลุโล่เว้ย ไปครับอ้าวแหมตะกี้ปิดโล่อยู่ จุ๋มเฮ้ยลงหัวโอเคแอตลาสครับ ไม่ใช่ปัญหาว่ะแอตลาสอ่ะ นั่นแหละหมดแล้วครับ เราฟันชืบแตกไม่แตกว้ายเรากลับก่อนครับ เอาไปครับผมแอบก่อนอย่าให้มันยิงเราได้นั่นไงมันมาแล้วว่ะ มันแค้น <laughs> โอ้ยมันเอาแน่มันเอาแน่นั่นไง อือหือ โอ้ยเร็ว บินก่อนครับ นั่นแหละแอบอยู่ครับแอบทันแอบทันโอ้โห ไปฟันครับ ฟันอีก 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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกลับก่อนครับ วายวายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ultimate จุ๋มเข้าไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องแอบครับ เราต้องเพ่นครับผมบอกเลยว่าต้องเพ่นครับเจอไททันแบบนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะโอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปครับฟันนู่นก่อนติดเอาไม่ติดแล้วไม่เลย มันรอเรากลับชิมิ อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลโอ้โห โอ้ยโอ้ยหิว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 โอ้ยเสร็จกัน เฮ้ย อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอเราจะต้องเอาตัวที่มันเจาะโล่ได้เว้ย แบ็คเลียวเล่ครับ เอาดิมาดิ <laughs> หนีเลยหนีเลยเอาดิครับเอาดิครับ แหม จัดไปครับ จัดอีกมาเสร็จพี่ดิวะปะเธอเดี๋ยวก่อนนะขอเอายันแม่นิดนึง โอเคเพื่อน sorry นะโอ๊ยโทษโทษโทษเบียดตูดเบียดเอาตูดไปเบียด มา ตัวไหนตัวไหนอีกตัวไหนอีกฮัลโหลฮัลโหล นี่แหละแก้ทางได้ด้วยเจาะโล่ หรือแอตลาสนั่นแหละ <laughs> ซอสยูนี่มันก็เจ็บๆเหมือนกันนะ โอเคครับ โดดไปครับ จาดดีโอ้โหนี่ปืนแดงนะเนี่ยปืนแดงนะเนี่ยเอาจะเฮ้ยเล่นเพื่อนเราว่ะเล่นเพื่อนเราว่ะโดดครับ ลุกลุกเอาไปไอ้นี่ไอ้คาจิครับ โดดไปไปเล่นคาจิดีกว่าวะไหนวะอยู่ไหนอะคาจิอะคาจิอะ โอ้โหเอาไปอีกเรียบร้อยไปเฮ้ยคาจิอะปุ๊บ <laughs> โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยสกอร์เปียนครับ ใช่ป่าวะอ๋อโลกี จัดดีครับปุดเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนหายตัวก่อน เนี่ยแล้วคือไอ้อาวุธอันเนี้ยมันไม่สามารถฮิวได้เว้ย นั่นไงนั่นไงไม่เป็นไร5เสาจะทำอะไรได้โลกิน้อย นี่เจอบรูนเบอร์และสโลด้วยนะ <laughs> ปุด ปุดไม่โดนเลยว่ะมันสูงถ้าจบ <laughs> เฮ้ย Sword Unit มันก็โอเคใช้อาวุธ blast กับ Pow ใช่ไหม มาดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าทำไปได้เท่าไหร่ Sword Unit 2ตัว โอเคครับผมอย่างที่2ครับ7 ล้าน 12 kill ครับผมโอ้โหเพื่อนเราโหดไป <laughs> จัดไปครับผม เฮ้ยนี่เฮ้ยถึงระยะแล้วก็ต้องโดนนี่ครับเฮ้ยหายตัวอีกแล้ว ตัวนี้ครับไปลองดูดิ ตัวร้ายฮัลโหล นั่นไงนั่นไงเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ลองดูครับฟันฟันฟันเร็วเร็วไม่ทันเฮ้ยไม่ทันหนอ บ้าไปแล้วเอาไป เนี่ยปืน600 เมตรอุ้ยแน่นตึบ เลือดมันแน่นตึบเลยว่ะซึบเศษไปครับเฮ้ยอ๋อ I know เทสนี่เองครับเฮ้ย ได้ป่ะได้ป่ะเรียบร้อย assist ครับ โอ้โอโอ้โอโอ้เอาไปก่อนแหม เอาไป สูบ จุ๋ม <laughs> หายตัวหายตัวเราก็หายได้ว่ะว้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปครับบินก่อนเฮ้ยยังบินครับ assist ครับ เอาไปอีกครับ ไปฟันกลางอากาศเลยครับ เรียบร้อยไปฟันฟันฟันอีกฟันอีกเรียบร้อยครับกลับลีจ้ากลับสิครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะมีโล่ด้วย ดาบดาบไอ้ดาบอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่ครับ นั่นไงนั่นไง อุ้ยเราไม่ได้เจาะโล่เหรอ เราก็นึกว่าเจาะโล่นะ โอเค จัดมาจัดมา เฮ้ยดักครับโอ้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 ไปไปไปเร็ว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 ฟันครับ โช โช ประกาศก่อนก็ได้วะ <laughs> อุ้ยหันหลัง ไอ้นี่ดักเหรอตัวอะไรไม่รู้ครับ จึ้งเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยปืนนี้มันฮาดิ <laughs> ลองดูครับ โอเคเรายิงนำครับผม เฮ้ยเราหายตัวครับเฮ้ยมันมีตาทิพย์ว่ะ แหมอุตส่าห์หายตัวไปจัดมา โกรธโกรธอุ้ยอุ้ยโอเคไลโอนูโอครับชืบ แตกป่ะไม่แตกว่ะ กลับก่อนก็ได้อะโดเอ้ยเฮ้ยหันหลังอีกแล้ว ว้าวเสร็จเลย โอ้โหแล้วกลับมาเจอพอดีอีกนะ มา ตัว ขาวเราก็มี จัดไป ไอ้นี่ลงน้ำพอดีดีอย่างเงี้ยจึ๊บ โอเคครับเฮ้ยฟ้าเหรอ จัดมาครับฟัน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 ได้แล้วชืบอ้าวเฮ้ยหาย โอ้เทสครับ โอ้ยตัวร้ายตัวร้ายครับเอาไปอีก สูบ มาค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปได้นะ เทสเนี่ยผมว่าเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยมันยิงเทสดีเพราะว่ามันเข้าจากข้างบนไงเกราะเทสอ่ะมันอยู่หน้าหลังเว้ย นี่เสร็จป่ะเสร็จป่ะเสร็จ โอเคเอาไปเอาไปครับ โอ้โอโอโอ ไอตัวนี้ไม่ทันแล้วครับผมกลับก่อน อย่าไอ้เพื่อนอ่ะ <laughs> จะพาดาบมาเราอุตส่าห์แอบอยู่ลึกๆนะ ยังไม่หมดอีกนะไอตัวนี้ครับ เอาไปครับผม600 เมตรเสร็จดิอย่างเงี้ย จุ๋มไว้เข้านิดเดียว ไปลองดูครับโอ้ไททันโอ้โห เพน ฟันก่อนครับฟันอีกฟันอีกฟันอีกเร็ว ฟันไม่ทีอีกทีเดียวก็ไม่ได้อุ้ย แอบเฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงอะ <laughs> เรามาอยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงวะเนี่ย อุ้ยโล่กี่ชั้นวะนั่นน่ะ โอ้โอโอ้โอไปครับลองดูก่อนลองดูก่อนมา โอเคโอเค เพนดิเพนเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟันไม่ได้เว้ย ฟันเมาเลอร์ก่อนครับอ่ะโจ๊กก็ได้วะโจ๊กก็ได้โจ๊กก็ได้มาโจ๊กก็ได้มาหุ้ยหุ้ย กราบกราบกราบก่อนเพนก่อนครับ อือหือ น่าเราต้องรีบเพนแล้วล่ะรีบเพนแล้วล่ะแอบโอ้โหแอบทัน <laughs> เสาก็ได้อยู่นะเพื่อนเราเป็นโลกิด้วยนะขยันขยี้ เจอเขาให้ เฮ้ยไอตัวนั้นมันยังขู่อยู่เลยว่า มันยังยิงขู่อยู่เลยว่า นะไอดาบอะอุ้ย ไลโอครับ ไปฟันครับผมเรารีบลงมาที่พื้นอย่าเด่นเกินไป นี่แหละนี่แหละฟันอีกฟันอีกอีกทีเดียวแหมไม่ได้ครับจัดมาจัดมา คือบินสูงบินนานไม่ได้นะเพราะว่ามันรอจ้องอยู่นะไอ้ธนู2ตัว อันนี้ใครเนี่ยจุบ อุ้ยเข้าเยอะเหมือนกันเอาไปอีกนัดครับ จุ๋มโอ้โหธนูนั่นไงนั่นไงไม่น่ารอดแล้วมันเฮ้ยยัยรอดว่ะ <laughs> โอเคโอเคมาดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าเจ้าดาบทั้ง2ตัวเนี่ยทำคะแนนทำ damage ไปได้เท่าไหร่ครับ และเลขที่ออกมานั้นก็คือ นี่ไง3,800,000ที่ยังเป็นที่1อีกนะศูนย์เสาเฉยกลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ยก็คือเอาจริงไอ้ดาบ2ตัวเนี้ยมันก็ต่างกันนิดหน่อยไหมเลือดเยอะกว่า 10% ดาบฟันแรงขึ้น 10% ตัวเขียวที่ผมแจกอยู่เฮ้ยมันก็ยังเล่นได้แน่นอนครับผมถ้าเกิดไม่โดนเจาะโล่นะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ต้องระวังครับผมเจาะโล่เยอะแยะเลยแล้วยิ่งคาจิจรวดของคาจิอ่ะไอ้ทุ่นระเบิดอ่ะมันทะลุโล่ม่วงได้ มีโล่ม่วงอยู่มันก็ลอยขึ้นมาถ้าเกิดเข้าระยะ200 เมตรของมันก็ต้องระวังงานที่ดีนะเพื่อนคือถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ในศัตรูถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ในระยะจริงๆอ่ะหรือว่ามั่นใจว่าเราสามารถบินไปฟันได้อ่ะเราก็อย่าบินขึ้นมาเพราะว่าจะเป็นเป้าบินได้เลยครับผมเพราะว่าพวก sniper มันจะแอบอยู่แล้วก็เจาะโล่สอยมันร่วงง่ายๆเลย นั่นแหละครับเพื่อนขอย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งในการแจก Sword Unit 190 นะครับผมขั้นแรกเพื่อนๆต้องกด Subscribe ช่องนี้ก่อนนะ และ2ครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และ3ครับผมสำคัญมากๆเลยในช่องคอมเมนต์ครับเพื่อนๆพิมพ์ DMBL เว้นวรรคตามด้วย ID และก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้า Sword Unit ตัวนี้จำนวน50 รางวัล 50 รางวัลครับผมแหมมันต้องโดนสักตัวแล้วเนาะ <laughs> มาลง ID กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและ Sword Unit ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย